สวัสดีเป็นวันที่สองกับเชฟ
มาอีกแล้วครับวันนี้วันที่สองกับเชฟแก่นนะครับเชฟกระทะไหม้
จากเชฟ จากเชฟฮะอะไรนะ
จากเชฟฮะอะไรนะนะครับนี่
บันทึกระเบิด
ผมเชฟแล้วครับ
บ่ให้มีเสียงห้องไปนำนะ
ฮะ
บ่ให้มันมีเสียงเว้าห้องไปนำ
หมูยังตัดเอาได้
อืม
มันต้องมีเสียงเชฟน้ำนะเนาะ อะไรนะ เฮ้ยของไหล กล้อง ใส่น้ำอะไรลงไปครับเนี่ย
น้ำอันนี้ น้ำใบยะหมูเอ้ยยานางครับ
ยานางครับไม่ใช่ยาหมู จังหวัดใหญ่เลยนะ ดูข้าวครับหม้อข้าวยังไม่ใส่ข้าวเลยจะหุงยังไงครับพี่น้องครับ
รอสักครู่ รอให้น้ำเย็น
รอให้น้ำมันเดือดสักหน่อยก่อนนะครับ ไม่ใช่ใต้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 กล่อง
เดี๋ยวเขาเข้ามาไทยเราต้องสุดท้ายดีกว่า ครับครับจังสีมันสีเงาผม
ว่าตัดเอาก็ได้
เออ
ตัดเอาก็ได้เฮ็ดนะเครื่องปรุงยังแล้วนะตัดออกปุ๊บแล้วมาตอนในมันสุกพอดี
เออ อะไร
นี่น้ำน้ำอะไรครับเนี่ย น้ำปลาร้า
น้ำปลาเมื่อยครับ
น้ำปลาเมื่อย
ผง
ผงนัว
ชูรส
ผงนัวผงนัว
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใส่อะไรหัวโลนครับก็จะว่า
เดี๋ยวเชียว โค้งเลงโค้งเลงโค้งเลงต่อไป
ลมนี่คือปรุงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ
แนวเรียว
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
นี่คือปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่เสร็จครับ
ขาดอะไรบ้างครับ
ยังไม่เดือด
ยังไม่เดือด
แนวแล้ว
ที่เชฟที่เชฟใส่ไปนี่มีอะไรบ้างครับ
ครับเครื่องปรุงก็มีพริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้ ข่านะครับ
ครับ
เกลือ
ครับ
หลักๆ
ครับ
อันดับแรกที่สิ่งที่สำคัญและก็ขาดไม่ได้คือเราต้องใส่กระทะนะครับถ้าใส่ที่อื่นมันก็จะไม่เข้านะฮะ
ใช่ครับ เครื่องปรุงที่เชฟยังไม่ใส่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีผัก
นี่เครื่องปรุงเชฟใส่หมดแล้วใช่ไหมครับ
แม่นแล้วครับตอนนี้ใส่หมดแล้วก็เหลือจะเป็นผักแต่งหน้าแล้วก็
แล้วก็เหลือใส่เห็ดนะครับ
ขมนะครับ
อันนี้เห็ดขมนะครับ เห็ดยาคูนะครับเห็ดยาคู เห็ดยาคูนะถ้าพูดปิ้นเผากันเห็ดยูคาได้นะครับ แม่นบอก เห็ดยูคานะครับ พอใส่เครื่องอะไรสำเร็จแล้วดูล้นหม้อเลยครับทีนี้ โคลนโคลนให้เข้ากันครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณกี่นาทีดีเชฟ
ครับ
กี่นาทีดี
ก็นับหนึ่งถึงสิบเลยครับ
สิบนาทีนะครับ
เพราะว่าจะไม่เดือดสิบนาที
ครับ เราตัดไปตอนที่มันสุกกันเลยนะครับ หอมเลย
อันเนี้ย จะได้ใส่ผักได้
ใส่น้ำ หลายปวด
หลายเกิน
หลายอยู่หมองไห้ หลายตุนถวยหนึ่งเลย
เยอะเยอะ ขอชะอมหน่อยค่ะ ไปนะครับขั้นตอนนี้คือจะอม
จะอมนะครับ
นะครับ
ใบยะกู แล้วก็โคลนให้มันเข้ากันนะครับ ใช่ไหมเชฟ
เรียนโลก
กลิ่นหอมขึ้นมาในทันทีเลย
แม่รักแม่รักแม่รัก แม่รักมาใหม่
ไม่รักใส่งี้เลยเหรอ
เฮ็ดให้เลย บ่แม่นเอ็ดจังซั่น
เด็ดยังไงเชฟผมเด็ดไม่เป็น การเด็ดใบเรียกใบอะไรนะใบแมงลักนะครับ เชฟเรากำลังเด็ดให้ดูนะ
ตูดใส่เลยครับ ตามที่ถนัด หรือจะใส่ทั้งต้นก็ได้นะถ้ากินได้
ยังไงต่อครับถอดปลั๊กใช่ไหมครับ
เสียบที่เอ้า
นี่ก็มาทั้งต้นจริงๆครับ ก็คนๆมันเข้ากันนะครับ
เอาละ
นี่คือได้หรือยังครับเชฟ
ได้แล้วครับ
เป็นไงเชฟ
อืมฮะ
เป็นไงเชฟ
อะไรนะ อะอร่อยนะ
อร่อยนะ
แก้ว
เยี่ยมเลย เชฟพนักทางกล้องหน่อยครับเชฟ
อืมสองทีก็อร่อยสองที พอ
ยังไงก็อร่อย เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม
ก็จบครับปิดเลย